สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้มีแนวทางตัวเลขอาอาจารย์สายบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับเป็นเลขอ่าล่างเด้อครับผมเป็นเลขล่างครับ งวดว่าหันเพิ่นก็มีเด่นเจ็ดครับพี่น้องเนาะเข้าเจ็ดแล้วก็ ในส่วนเลขบนเพิ่นก็ น่าสนใจเด้อครับพี่น้องครับเดินดีมาต่อเนื่องอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ นี่ครับผม เลขบน ชุดเต็มครับผมชุดเต็ม หกสองตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะครับ เลขบนอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ครับแต่ว่าในคลิปนี้เราไปเบิ่งน้ำกันฟังน้ำกันครับพี่น้องเนาะอาจารย์สายบุญวัดป่าก็จะมีแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะเป็นเลขของปูคู่บาครับผมเลขลางแล้วก็เลขบนนี่ครับผมสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยครับพี่น้อง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์สายบุญครับ ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ช่วงนี้อาจารย์เพิ่นกับไปซอยงานวัดครับพี่น้องเนาะ ก็ล่าสุดก็เห็นว่าเพิ่นไปตัดหญ้าครับผม แล้วก็ ที่มี เฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสั่งอ่าหอระฆังครับผมครับก็มี พอพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ก็ร่วมทำบุญอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ ที่เก่ามาเชียร์ได้ลงคลิป เอาไปงวดว่างหันละครับผมที่เพิ่นไปเอาไม้ ตะเคียนมาเฮ็ด ที่แขวนระฆังนะครับ พี่น้องเนาะของวัดป่าครับผมครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนำเด้อครับพี่น้อง ครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์สายบุญวัดป่าครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์สายบุญกันเลยครับ อาจารย์ครับ ก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ โอ้งวดว่าหันเลขบน สุดยอดเลยอาจารย์ครับผม
ครับ
ครับ
หลักหลักสิบเนาะหลักสิบหลักหน่วย
มา หลักสิบหลักหน่วยมาเต็มเต็มเลยครับผมหกสอง
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ครับ
ครับก็บ่ได้จับบ่ได้จับคู่ให้เนาะ
เสียดาย ไม่ทันครับผม
ครับครับครับ
มีหกสาม
ครับครับเอ่อ ก็ก่อนก่อนเข้าตัวเลขนะครับเนาะ
ครับผม
ก็ ขออนุญาตเพราะว่า อาจารย์ก็มาเชียร์เพิ่นก็ส่ง มีคุณแม่ เอฟ ซี เนาะเพิ่นร่วมทำบุญมานำ
ครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะ
ครับผม
ก็มีเอฟ
ครับ
ซี ที่เพิ่นติดต่อมาอยู่ทำบุญนำอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่น มีโชคมีลาภนำ <laughs> อาจารย์ต้อยนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับเพิ่นก็อยากทำบุญนำเมื่อวานนี้ครับผมก็ อ่านำหินปูนทรายครับผม ไปไปซอยเพิ่นนะครับเนาะหอระฆัง
ครับ ครับ
กับปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
ก็เป็นเงินนะครับรวมรวมเงินทั้งหมดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับเนาะ
ครับผม สาธุเด้อครับผม
ครับครับ ครับครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เพิ่น มีจิตศรัทธามี ช่วยทางวัดนะครับเนาะ
ครับ
ครับครับครับ มื้อนี้ก็ไปตัดหญ้าอยู่วัดไปทำบุญมาครับผม
ครับผม โอ้ อัน เห็นว่าอัน โทรศัพท์ตกน้ำแล้วเดียอาจารย์
แม่แม่หมู่บ้านครับเอาเอาไส้กับหินไปก็เลย ถ่ายวิดีโอมัน
ก้ม
<laughs> ฝนกระตก
อ๋อ
ไอ้โทรศัพท์ตกลงบ่ตกน้ำ
ครับ
เสีย ครับครับก็เลยเพิ่งซ่อมเสร็จครับก็เลยได้
ครับผม
โทรมา
อ๋อ ครับครับ เอาคลิปนี้ที่เป็นเลข เลขล่างเหรอครับ
ครับครับเลขเลขล่างเนาะหรือว่าสิบล่างหรือว่าเลขสิบล่างนะครับเนาะ
ครับ
ครับ หลักสิบล่างงวดว่าหันก็เจ็ดก็ไปลงก็ไปลงหลักหน่วยซะนะครับเนาะ
ครับผม
ครับลองมือมันก็เดินดีมากอยู่อ่าสามจีงวดเนาะ อ่างวดนี้ล่างนะครับเนาะมีแปดสี่
แปดสี่
เจ็ดหกครับ
เจ็ดหก
อ่าเป็นเลขหลักสิบล่างหรือว่าเลขติดล่างก็ได้นะครับเด้อ
เป็นสิบเลยเนาะอาจารย์
ครับเล่นสิบล่าง
ครับผม
อ่าหลักหน่วยนะครับเนาะ
ครับ
หลักหน่วยศูนย์หนึ่งสี่ห้า
ศูนย์หนึ่งสี่ห้า
ครับบัดนี้เอ่อ หลักสิบนี่ มันชนอยู่ ถ้าจะวิ่งนะครับเนาะวิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียวคือวิ่งแปดด้วยครับ
วิ่งล่างแปด
ครับวิ่งล่างแปดรองเจ็ดครับ
รองเจ็ดครับผม
ครับครับ
วิ่งล่างแปดรองเจ็ด
เพราะว่า เพราะว่าเลขแปดจะส่วนหลายสุดอยู่ครับ
ครับผม
ครับ แต่ว่าบางทีเลขเลขสี่ตัวนี้อาจจะกอดข้อกันมาน้ำกันก็ได้ครับมันเคยมาน้ำกัน
แปดสี่เจ็ดหกนี่นะครับผม
ครับแมนแมนครับเคยมาน้ำกัน จับจับชุดนะครับเนาะ
ครับอาจารย์
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดสี่
เจ็ดสี่แปดสี่
เจ็ดห้าแปดห้าครับ
เจ็ดห้า แปดห้า
ครับเน้นเน้น ส่วนตัวนะผมผมว่า สูตรมันชนแปดลายครับ
ครับผม
ครับ อันนี้แปดเน้นเน้นแปดลองมึงนะครับ
เน้นไปที่แปดครับ เกิดจะมีแปดห้า
เลขห้า
แปดสี่
เลขห้า
ครับผม
ครับครับ เลขห้าอาจสิมาให้เห็นบางวันนี้ <laughs> ครับ
เลขห้าที่อาจารย์
ครับว่ามาโดนแล้วดิเนาะ
แม่นอยู่ครับผม
หาว่าเดินจริงครับมายากยาก
<laughs> เลขห้านี่หายไปโดนนะครับผม
ครับคันหามาแปดหาเลยครับตัวเดียวเลย
ครับ
ครับครับ
ตอนแรกเจ็ดก็หายไปโดนกับมาโผล่มาแล้วครับผม
แม่นแม่นเจ็ดก็เห็นอยู่เริ่มมา
เจ็ดมาแล้วบาทนี้ครับ
สองครับ อ่าหลักสิบบนผมเฮ็ดไว้แล้วเด้อครับแต่ว่าหลักหน่วยก็ยังบ่ทันเฮ็ดอยู่
อืมรออาจารย์เฮ็ดหลักหน่วยก่อน
เอ่อติด ครับ
ครับ
เอ่อติดไปนำก็ได้ครับเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากเอาไปจับลองเบิ่ง
ครับผม
หลักสิบผมเฮ็ดได้ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปดหลักสิบบน
ครับครับหลักสิบบน
ว่างไว้ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยว
ครับครับ
มาตามหลักหน่วยเพิ่นนำนี่แถมไว้ก่อน ศูนย์เก้าเจ็ดแปดว่างหันติดหกเด้อครับพี่น้องว่างหันสี่ห้าหกแปด
ครับ
เข้าที่หก
ก็ถือว่าเดินเดินดีมาก สามสี่งวดแล้วเนาะครับหลักสิบเข้าก็ได้
แม่นครับผม
ลองเบิ่ง ครับ เทียบ
ศูนย์เก้าเจ็ดแปดครับ
เดินอีก
นี่แหละครับ
มองมองไปผมก็ว่าลักษณะลักษณะของเลขมันชนอยู่ บนนี่ เอ่อศูนย์เก้าเจ็ดนี่ตรงนี้เห็นครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับเพราะว่าแปดนี่ถ้าแปดมาแปดมันจะลงรางผมว่าแปดตัวนี้
อืม เหลือศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
ว่างหลักสิบครับผม
ให้ลองเบิ่งให้ ให้เบิ่งเองจักหน่อยก่อนจะค่อยเฮาสิวิ่งสองตัวแล้วเนาะเอาเอาเน้นๆสองตัวเลย
ครับผม
ครับครับจับลองเบิ่ง
อ๋อนี่แหละครับผม ครับตอนนี้ไปได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วอาจารย์นั่นหอระฆังนี่ครับ
เอ่อเฮ็ด เฮ็ดมุ้งมุ้งเอ่อหลังคาแล้วครับเมื่อวานนี่ผมก็เอา หินปูนทรายไปให้สร้างเพิ่นสิได้เทพื้นนะครับเนาะ
ครับ
ครับสิเริ่มเทพื้นแล้วก็ ที่เหลือก็ สร้างเพิ่นก็สิเก็บงานเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ครับ
เอาครับพี่น้อง
ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมเนาะ
ครับ เดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะให้อาจารย์
ขอบคุณพ่อ ครับ
ให้เบอร์โทรลงไปพร้อมนะครับผมที่พี่น้องซี่อยากจะร่วมทำบุญก็จะได้ติดต่ออาจารย์โดยตรงเลย ครับ
ครับครับก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับ
ติด ครับผม
ก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่เพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีโชคมีลาภนำอาจารย์ต้อยเนาะ
ครับ
ครับเพิ่นก็อยากร่วมทำบุญสร้างหอระฆังเพิ่นก็ทักมาอยู่
ครับผม
ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ คุณพ่อเองแม่เพิ่นอยากร่วมสร้างนำเนาะครับเนาะ
ครับอาจารย์
ก็ฝากเบอร์โทรไว้ก็ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
สี่หนึ่งสองหกครับ
สี่หนึ่งสองหกเด้อครับพี่น้องครับติดต่ออาจารย์เลยครับผมอาจารย์สายบุญครับผม
ครับ
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหนึ่งสี่สี่หนึ่งสองหกครับ
ครับครับ
เอาคลิปนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผมบัดนี้ครับ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขบนก็รออีกจะข้าวครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เอามาว่างไว้ให้แล้วครับผมเป็นหลักสิบก้อนครับพี่น้องศูนย์เก้าเจ็ดแปดหลักสิบบนครับคลิปนี้เป็นเลขล่างด้วยครับผมเลขล่างเผื่อพี่น้องที่มักตัวใดครับผมจะได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเนาะครับเลขล่าง เลขติดล่างนี่จะเป็นว่างไว้เป็นหลักสิบเด้อครับพี่น้องมีแปดมีสี่มีเจ็ดมีหกครับผมชนแปดครับพี่น้องเนาะวิ่งล่างแปดรองเจ็ดครับผม ตัวประกบที่เป็นเล็กอ่าที่เป็นหลักหน่วยเด้อครับผมศูนย์หนึ่งสี่ห้าครับพี่น้องศูนย์หนึ่งสี่ห้า สองตัวล่างครับผมเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดห้าแปดห้าเน้นหลักแปดก็จะมีแปดหนึ่งแปดสี่ครับแปดห้าครับพี่น้องเนาะเพื่อว่าหามาอาจารย์มาครับผมครับแล้วก็เป็นแนวทางเลขของอาจารย์สายบุญวัดป่าเลขล่างครับผมครับเดี๋ยวมาตามกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะกับเลขชุดบนครับผมสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ